คุณผู้ชมครับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการเลือกตั้งหน่อยนะฮะยี่สิบสอง
ค่ะ
พฤษภาคมนี้เลือกตั้งผู้ว่ากทมเท่ากับว่าสัปดาห์นี้จะเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ซึ่งตลอดทั้งสัปดาห์นี้เราจะมีบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมเราจะเกาะติดกันสถานการณ์การเลือกตั้งผู้ว่ากทมในช่วงนี้นะครับผ่าสนามเลือกตั้งผู้ว่ากทมครับ บรรยากาศในช่วงโค้งสุดท้ายครับตลอดทั้งสัปดาห์นี้เราจะมีความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับแล้วก็บรรยากาศช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นเสาร์อาทิตย์ที่เป็นโค้งสุดท้ายจริงๆเพราะว่าบรรยากาศในแต่ละพื้นที่การลงพื้นที่ของผู้สมัครในแต่ละจุดแต่ละแห่งนั้นบรรยากาศคึกคักทีเดียวครับ พาคุณผู้ชมไปดูดรเอครับสุชัชวีร์สุวรรณสวัสดิ์ครับผู้สมัครผู้ว่ากทมครับจากพรรคประชาธิปัตย์ เมื่อวานนี้ก็ควงคู่ภรรยานะฮะลงพื้นที่ไปหาเสียงที่ตลาดรุ่งเจริญแล้วก็ตลาดนางลิ้นจี่ครับโดยบอกว่าจากการลงพื้นที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพบว่าสิ่งที่คนกทมต้องการให้แก้ไขมากที่สุดเรื่องหนึ่ง ก็คือปัญหาปากท้องนี่แหละ
ค่ะ
นะปัญหาปากท้องและปัญหานี้สอดคล้องกับเป้าหมายแรกของตนเอง ดรเอบอกสอดคล้องกันเลยกับนโยบายที่ตั้งใจจะทำถ้าหากว่าได้รับเลือกเป็นผู้ว่ากทมเรื่องปัญหาปากท้องนี่แหละสำคัญที่สุด ขณะที่ทางด้านนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีนะครับลงพื้นที่พร้อมกับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานพรรคไทยสร้างไทยครับก็มีการปล่อยคาราวานร่วมสร้างกรุงเทพดึงประชาชนทุกภาคส่วนทุกกลุ่มอาชีพทุกความหลากหลายทางเพศครับ หนุนคุณสิทธาให้เป็นผู้ว่ากทม
ค่ะ
เมื่อวานก็จะมีบรรยากาศอย่างนี้ครับเป็นคาราวานเดินทางกันออกไป
อืม ค่ะทีนี้ส่วนพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองหาเสียงที่ตลาดเช้าตลาดสีดินแดงค่ะฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็อ้อนขอให้เลือกตนเองด้วยเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครเพื่อที่จะได้สานต่องานที่ยังค้างค้างอยู่ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าสะท้อนบอกว่าอยากให้กลับมาค้าขายได้ตามปกติ
อืม
อืม
พร้อมอวยพรให้คุณอัศวินด้วยนะคะบอกว่าขอให้โชคดี
อืม
อืมนี่เห็นไหม
แต่ละคนมีขวัญใจนะเออ
แล้วก็แล้วก็ปัญหาของคนกทมพอมาโค้งสุดท้ายจริงๆเราจะเห็นชัดเจนว่าลำดับแรกเนี่ย มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ปากท้อง
ค่าครองชีพ
อืม
อืม
ค้าขายทำมาหากินปัญหาปากท้องคือเรื่องเรื่องเศรษฐกิจทั้งหมดเลย
ค่ะ
ครับครับอ่ะ
นะฮะ อ่ะก็นี่แหละฮะบรรยากาศที่ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาทีนี้คุณผู้ชมครับถ้าถามว่าแล้วสเปคล่ะ
อืม
สเปคของคนกทมอยากจะได้ผู้ว่ายังไง
ค่ะ
ทีมข่าวของเราครับก็ไปสำรวจความคิดความเห็นของคนกรุงเทพครับถึงสเปคผู้ว่าในใจนะฮะ ก็ถามถึงสิ่งที่อยากเห็นในตัวผู้ว่าคนใหม่ครับหลายคนบอกว่าอยากให้มาดูแลประชาชนเหมือนกับที่หาเสียงเอาไว้
ค่ะ
อืม
คือช่วงเนี้ยพูดอะไรไว้เนี่ย ได้รับเลือกแล้วเนี่ยทำด้วย
ชาวบ้านจำนะ
เออ
จำนะเออ
ได้แล้วเนี่ยทำด้วยทำตามที่หาเสียงไว้ด้วย
ครับ
อย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งนะครับเพื่อมารับทราบปัญหาความเดือดร้อนคือลงพื้นที่มาหน่อยมาติดตามหน่อยว่าหลังจากที่เอ้าเริ่มนโยบายไปแล้วหมายถึงผู้ว่าคนใหม่นะ
ค่ะ
คือเริ่มนโยบายไปแล้วทำไปแล้วมันเป็นยังไงมารับทราบปัญหาและความเดือดร้อนด้วยส่วนสเปคผู้ว่าแบบไหนบอกแบบไหนก็ได้ที่มีไฟในตัวขอแบบมีไฟขอแบบพร้อมพัฒนาจริงๆขอคนที่ทำจริงๆไม่อยากได้ผู้ว่าที่ดีแต่พูด
อืม
ส่วนพ่อค้าข้าวมันไก่ท่านนี้ครับบอกว่าอยากได้ผู้ว่าคนใหม่ให้มาช่วยแก้ไขปัญหาราคาสินค้า อยากนำเสนอปัญหาค่าครองชีพของคนกทมให้นำเสนอไปเลยต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ต้นทุนราคาสินค้าเนี่ยมันลดลงหน่อยครับ
ใครก็พูดได้หาเสียงจะทำอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหม ย่อจะมาพัฒนามาดูแลประชาชนมาอยากจะแบบมาฉีดวัคซีนฉีดฉีดอะไรนะเขาเรียกว่าฆ่าเชื้อรถพยาบาลอะไรเงี้ยใครเจ็บป่วยเงี้ยสามารถมาได้แล้วก็พวกที่เจ็บป่วยก็น่าจะหาข้าวให้เขาอะไรเงี้ยอย่างแรกสินค้านะพี่ผมว่าน่าจะเขาน่าจะมีวิธีปรับ ที่ที่จะเข้าเป็นผู้ว่าเข้าเป็นนายกอะไรเงี้ยเขาเขาจะน่าน่าจะมีวิธีปรับที่ที่คนจะซื้อสินค้าได้ราคาย่อมเยาลง
อืมโอ้
นี่แหละฮะปัญหาที่เขาอยากจะได้
ปาก
ค่ะ
สเปคในใจ
ท้องนะ อืมครับ
ขณะที่กกตกทมครับก็มีคำเตือนออกมานะครับบอกว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงปิดหีบเลือกตั้งยังคงสามารถจัดทำโพลคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือว่าโพลเลือกตั้งได้นะครับแต่ห้ามเผยแพร่เพื่อป้องกันความได้เปรียบเสียเปรียบในการเลือกตั้งกัน
ค่ะ
หรือว่าอาจจะไปจูงใจให้มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยไปลงคะแนนให้ผู้ที่มีคะแนนนำหรือว่าสงสารคนที่ได้คะแนนน้อยเอ๊ะอาจจะไปเทให้กับคนที่ ผลสำรวจออกมาแล้วยังอยู่ในอันดับล่างๆอ่ะ
อืม
โพลยังน้อยอยู่เดี๋ยวจะไปเทให้กับคนนั้นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะไปลงคะแนนกันแบบนี้ยังไม่ได้แต่สำรวจทำโพลออกมาอันนี้ได้
อืม ค่ะ
แต่จะออกมาเปิดเผยนี่ไม่ได้นะครับ
อืม
แล้วถ้าหากว่าฝ่าฝืนมาเผยแพร่โพลดังกล่าวเนี่ยนะครับก็จะถือว่ามีความผิดตามกฎหมายอันนี้กกตกทมเขาก็ย้ำเตือนมานะครับ